สวัสดีครับ อันนี้ก็ มาดูกราฟ Bitcoin กันนะครับห่างหายกันไปนานนะครับ อันนี้จะเป็น ของ Time Frame Week นะครับ ดูภาพรวมก่อนนะครับ ที่ตามกันตอนครั้งก่อนเนี่ย ตรงนี้จะมองเป็น 1 2 ถูกไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น 1 2 ย่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น 3 นะครับ แล้วก็ ทำ มาอย่างนี้ 3 นะครับ แล้วก็ 1 2 3 4 5 เป็น A นะครับ แล้วก็ A B C เป็น B นะครับ แล้วก็ลงมาเป็น 1 2 3 4 5 เป็น C นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเราตามมุมมองนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการจบ C ละ เห็นไหม เพราะว่ามันคลื่นมันครบนะครับ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 เป็น C แล้วก็ 4 นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ อาจจะขึ้น 5 ก็ได้นะครับ หรือตรงนี้อาจจะเป็น 1 2 3 4 5 นะครับ ตรงนี้นะ นี่อาจจะเป็น 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับ ถ้าเป็น 5 เนี่ย ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไร เป็น 1 2 นะครับ เป็น 1 ใหญ่เลย เดี๋ยวเอา ใส่ไปก่อน 1 นะครับ พอเป็น 1 เนี่ย แล้วก็ต้องลงมาเป็นอะไรครับ เป็น A ถูกไหม ต้องลงมาทำ A ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 เป็น A นะครับ A เสร็จต่อไปก็ขึ้น B ทีนี้เนี่ย ถ้า มุมมองของ 1 1A 1A ขึ้น B นะครับ A ขึ้น B เนี่ย จะขึ้นได้ประมาณ 38.2% target แรกนะครับ 38.2% 50% แล้วก็ 61.8 นะ แต่มันจะขึ้นเป็นรูปสายฟ้านะครับ จะขึ้นเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วก็ ทิ้งราคาลงมาอีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ แต่ ถ้าเราตาม 1 2 3 4 5 เป็น 1 เนี่ย ลงมาทำ A อันเนี้ย ทำ A เสร็จแล้วนะครับ กำลังขึ้นไปทำ B นะ ขึ้นทำ B เนี่ย target แรกที่ต้องถึงก็คือ 36K นะครับ ก็คือราคานี้ 38.2% นะครับ หรือถ้า bullish มากเนี่ยก็จะตามเส้นนี้เลยนะครับ ที่ 50% นะครับ แล้วก็ที่ 61.8% 48K ประมาณนี้ แต่ผมไม่ได้ตามเป็นมุมมองนี้นะครับ ผมจะตามอีกมุมมองหนึ่งก็จะเป็นมุมมองที่ดูอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็น 1 2 3 นะครับ 1 2 3 ตรงนี้เป็น A นะ แล้วก็ขึ้นไปทำ B ลง C อันนี้ที่ผมตามเนี่ยจะประมาณนี้นะครับ ต่อไปถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะขึ้น 5 นะครับ สังเกตขึ้นเวฟ 5 ก่อนจะขึ้น 5 เนี่ย มันก็ต้องเป็นมีขึ้นย่อยถูกไหมก็จะเป็น 1 2 3 4 5 ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้เลยว่ามันกำลังทำอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวจะย่อย time frame นะเดี๋ยวจะอธิบายก่อนที่ราคามันลงราคามันขึ้นเนี่ย เพราะว่าตรงเนี้ยเกิดสัญญาณ bearish นะครับ ก็จะเป็นราคาขึ้นนะโมเมนตัมลงเงี้ยก็สัญญาณ bearish และที่ time frame week ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณ bullish ใช่ไหมก็จะเป็นราคาลงแต่โมเมนตัมขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณ bullish ก็เป็นสัญญาณกลับตัวนะครับต่อมานะครับ เราก็มาดูตรงนี้กันมันขึ้นไปทำอะไรบ้างแล้วนะครับ ก็มาย่อย time frame ดูนะ จะเป็น time frame day นะครับเดี๋ยวขอจัดกราฟก่อนเนี่ย time frame day ตอนนี้ ภาพคร่าวๆก็น่าจะเป็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 1 2 นะครับ แล้วก็ 3 4 5 อย่างนี้ก็ได้นะ ตอนแรกก็ตามมุมมองนี้อยู่นะครับ ก็จะเป็น 1 2 3 4 ขึ้น 5 อย่างนี้ ตรงนี้ก็ลงมาทำ A 1 2 3 4 5 เป็น A ขึ้นไปทำ B แล้วก็ลง C แบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ย A B C อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับให้เราสังเกตตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยสัญญาณจะเป็นสัญญาณ hidden bullish นะครับ ตรงนี้นะ เป็นสัญญาณ hidden bullish เลย ก็คือมันจะเป็นอย่างเงี้ย hidden bullish นะครับ ก็มีโอกาสนะ มีโอกาสที่มันจะขึ้นมาชนแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือสัญญาณเป็น hidden bullish ประมาณนี้นะครับ เนี่ยสัญญาณ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณ hidden bullish นะครับ ต่อมามุมมองที่ดู อีกมุมมองหนึ่งนะครับ ที่เป็นอีกมุมมองหนึ่งก็จะเป็น ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น 1ขยายนะครับ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 เป็น 1 นะครับ ลง 2 นะครับ 1 2 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 3 4 ขึ้น 5 อย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ที่มันฉลับกันเนี่ยก็น่าจะเป็น diagonal นะครับ ที่มันเฉียดๆกันเนี่ยอาจจะมองเป็น diagonal ก็ได้นะครับ เพราะว่า di เนี่ยก็คือ 4 เนี่ยจะ ต่ำกว่า wave 1นะ wave 4เนี่ยจะลงต่ำกว่า wave 1นะครับ แต่จะไม่เกิน wave 2แต่ทีนี้เนี่ย มันลงมาถึงแนวรับพอดีเลยเห็นไหม เส้นราคาหยุดที่ตรงนี้พอดีเลยนะครับ ก็เด้งขึ้น อันนี้ก็ โอเคแล้ว นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราตาม เป็นมุมมองนี้นะครับ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 ต่อไปก็จะต้องลงมาทำ A ถูกไหม ทีนี้ลงมาทำ A เนี่ยก็ต้องลงมาเท่าไหร่ ก็ลาก Fibo มานะครับ ลงมาทำ A นะครับ อย่างต่ำก็ ที่ 38.2% ก็คือราคานี้ก็เฉียดๆนะ ก็ มีทิ้งไส้ลงมานิดนึงนะครับ ก็ถึงที่ 38.2 เรียบร้อยแล้ว อันนี้เนี่ยก็ต้องมารอดู สัญญาณกลับตัวนะครับ สัญญาณกลับตัวก็จะเป็นสัญญาณ bullish นะครับ ว่ามันจะมีไหมใน time frame day นะครับ อาจจะยังไม่จบก็ได้ อาจจะลงมาเป็น 1 2 3 4 5 เพื่อจบที่ 61.8 ก็ได้นะครับ เนี่ย มันก็จะเป็น 1 ทำไม 1 2 3 4 5 นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องมารอลุ้นว่ามันจะขึ้นมาชน ที่เท่าไหร่เนี่ย 28,000 ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันทะลุ 28,000 อย่างนี้ไปได้เนี่ย ก็แปลว่าอาจจะเป็นเข้าเงื่อนไขแรกนะครับ ก็จะเป็น ตรงเนี้ยคือขา C เพื่อที่จะขึ้นไปต่อแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้มี hidden bullish ด้วยเห็นไหม ที่ อธิบายไปตอนแรกนะครับ เป็น hidden bullish ก็อาจจะทำให้ราคาขึ้นแรงได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ งงกันไหมนะครับ กดผิด ตรงนี้ก็คือจับตาดูนะครับ มารอลุ้นว่ามันจะ ทะลุไหมนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยมันจะทะลุเส้นน้ำเงินไหมนะครับ ถ้ามันไม่ทะลุก็แปลว่ามันต้องลงมาเป็น 1 2 3 4 5 เพราะว่าตอนนี้มันขึ้นไปทำตรงนี้เนี่ยเรามองว่า ตรงนี้เราสามารถมองได้ว่าอาจจะขึ้นมาทำ4ก็ได้นะครับ แล้วก็ รอลง 5 อีกทีหนึ่งนะครับ หรืออาจจะจบแล้วก็ได้ นะครับ แล้วก็รอขึ้นยาวเลย นี่ก็ต้องรอกราฟเฉลยนะ ครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครนับ wave ไม่ได้ หรืออาจจะ trend line เนี่ยตอนแรก เนี่ยเราเห็นแค่ชุดนี้ใช่ไหม ชุดนี้เนี่ยเราก็อาจจะตี trend line ทิ้งไว้นะครับปุ๊บ ตี trend line ทิ้งไว้เห็นไหม พอเราตีเสร็จเนี่ย เห็นไหมครับ ก็พอมันมาชน trend line ปุ๊บก็เด้งขึ้น แล้วก็ มีการมา test ตรงนี้ ลงมา test เนี่ยก็เส้นนี้ก็เป็นเส้นแนวรับถูกไหมก็จะกลายเป็น แนวรับของยอด wave 1นะครับ แล้วก็แนวรับของเส้น trend line ก็มีการทิ้งราคาขึ้นไป แต่ทีนี้เนี่ย หลังจากขึ้นมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็หมดแรงแล้วนะครับ ก็มีการหลุดเส้นตรงนี้ก็ตอนนี้ก็ยังย่ำอยู่ที่เส้น โซนแนวรับตรงนี้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ ลุ้นเอานะครับว่าจะสามารถ ขึ้นไปต่อได้ไหมหรือว่าจะลงแล้วนะครับ หรืออาจจะขึ้นมาประมาณนี้ก็ได้ อาจจะลงมาปุ๊บขึ้นมา test เส้น trend line อีกทีนึงแล้วก็ทิ้งลงมาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะ ถ้ามันทิ้งลงมาเนี่ยก็จะเข้าเงื่อนไขเลยนะครับ ก็จะเป็น1ตรงนี้ก็จะเป็น 1 2 3 4 5นะครับ ก็จะลงมาทำเป็น ลง A ขึ้นมาทำ B แล้วก็ลง C พอเป็นอย่างนี้เสร็จเนี่ยก็จะ ครบละครบ wave แล้วก็เราก็จะให้เป็น1นะครับ ลง2ตรงนี้ก็เตรียมตัวขึ้น3อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ให้เราโฟกัสแล้วก็สังเกตกันนะครับว่ามันจะ ไปยังไงต่อ มันจะทะลุเส้นสีดำนี้ขึ้นไปได้ไหม หรืออาจจะลงมาปุ๊บชนแล้วก็ร่วง นะครับ อันนี้ก็รอลุ้นนะ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin ก็ ช่วงที่หายที่ผ่านมาก็เกิดอาการ burnout นิดนึงนะครับ แต่ก็ดูกราฟตลอดนะครับ ไม่ได้ทิ้งแค่ไม่ได้แบบโพสต์ลงทวิตเตอร์เฉยๆนะครับ โอเคก็ไปละนะครับ อันนี้อาจจะแวะมาเฉยๆ หรือ อาจจะมีคลิปต่อไปอันนี้เดี๋ยว ขอดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะแบบมีอาการ burnout อีกไหมนะครับ ก็ ไปละนะครับ ก็สวัสดีครับ